น่ะกูว่าคาบแล้ว
อืมเอาแล้วไป
อ้าวคาบแล้ว
แน่นอน
แล้วคุณนำโชค
คาบแล้วคาบแล้วคาบแล้ว
ไปแล้วคุณนำโชค ให้แล้วนะ
เอาคิดออกเดี๋ยวคิดออกคิดออกเออ
อืม เลขตัวใดน้อนำโชคนี่
นั่นอย่าคาบเฮ้ยตัวนั้นคาบเฮ้ย
เอาตัวเล็กให้เว้ย ตัวเล็ก
เอามานี่
เฮ้ยคาบหนีไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
คาบหนีเลยวะเดี๋ยวนี้ คาบหนีแล้วตัวเล็ก
เอาตัวเล็กเอา
เฮ้ย
โอ้ตัวเล็กคาบวิ่งเลย
ตัวเล็กคาบแทน
ข้ามแล้ว
ตัวเล็กคาบแทนไม่ให้มากหลายเอาตัวเล็กคาบให้หก
ตัวเล็กคาบแทนเลย
ศูนย์
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
ศูนย์ครับหกศูนย์
กินนมมาลูกมา
กินนมอ่าอ่าลงดีๆเอาลง
อ่ากินนมแล้วอ่า อ่าอันนี้มาอ่าอ่าอ่า กินขนมแล้วคนเก่ง
ตัวน้อยคาบดีอันนี้มันงวดที่แล้วตัวน้อยคาบดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
นี่
เอาจะสีเลือกบอกว่าต้องม้วนบ่
วันนี้
ม่วนแล้วเนาะ
เอาม้วนให้
เอามวนมวนที่ล่ะ
ม่วน
อืมอันนี้เป็นคนที่จะให้เจ้านำโชคครับ
เออ
นี่นี่นี่เป็น เป็นคนเลี้ยงเจ้านำโชคทำไมถึงให้เจ้านำโชคคาบปกติพี่
ก็มัน ให้มาสองสามงวดแล้วนะ
ให้มาสองสามงวดแล้วแต่ว่าไปตรงกับไอ้นั่นเขาเลขอั้นเขา
อ๋อตรงส่วนมากก็ตรงกับเลขอั้น
ใช่
จะนำโชคมาแล้ว
แล้วงวดที่แล้วได้ให้ไหม
งวดที่แล้วเขาคาบเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดให้ แต่เลขสองเขากอดเอาไปกอดไว้เขาไม่ให้
อ๋อ อืม
เราก็คิดว่าไม่มีสองแน่นอนเลย
อืม แต่ก็ให้เจ็ดตัวเดียว
เขาให้เจ็ด
แต่งวดนี้ก็จะมาลองดูเนาะ
ลองดูก่อน
ไม่จะมาดูว่าพิธีการขอเลขกับเจ้านำโชคนี่เขาทำยังไงผมก็ไม่เคยได้เห็นนะครับเป็นเป็นครั้งแรกที่จะมาดูที่นี่นะครับเจ้านำ
เอายังใส่
ฮะ
โชคที่นี่นะครับจะทำ
เอายังใส่
ก็ปล่อยไว้เลยใช่ไหม
นี่ก็รอนะ
หวานไปเลย
วานเลยอ๋อ
รอรอนะครับเดี๋ยวมาดูอ๋อ
แต่อุ๊บมาช่วยผับช่วยเขียน
คือทำยังไงนะ
ช่วยผับหน่อย
ไม่มันมันต้องเขียนทั้งหมดสามสิบตัวหรือว่าเขียนแค่เก้า
ไม่เขียนเลขศูนย์
ไม่ ถึงถึง
ถึงถึง
ถึงเลขเก้า
ศูนย์ถึง
ถึงเก้า
ศูนย์ถึงเก้าเอาแค่แค่นั้นแค่
อืม
แค่นั้นแค่สิบใบ
สิบใบ อ๋อ
แล้วก็โปรยลงเลย
แล้วก็โปรยลงแล้วเดี๋ยวเขาคาบมาให้เอง
ค่ะเดี๋ยวเขาคาบ
อ๋อนะครับเดี๋ยวมาดู
ถ้า
แต่คาบ
กันนะครับ
เขาคาบมาสมมุติว่าเขาคาบมาเจ็ดตัวเดียวนี่ก็เป็นเจ็ดเจ็ดได้เนาะ
ลอตเตอรี่ให้แม่ก่อนนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละ
อืม
อ่า
เตีย
ก็ตีกันไป
ครับตีกันไปอ่ะ
แต่ว่าถ้าเจ้านำโชคให้สามตัว
ถือว่าละจัน
ถูกอยู่
ได้ยิ่งดีนะ
ยิงเลย
เขียนเลขครบบ่ล่ะ
เอา
ทำไมไม่ทำสามสิบตัวล่ะพี่หรือไม่เคยทำ
สามสิบตัวแบบไหนไม่เคยไม่
ก็
ส
เคย
ก็สามชุดไง
สามชุด
ก็เขียนแบบนี้สามชุดไง
หนึ่งถึงเก้าสองชุดหนึ่งถึงเก้าสามชุด
อ๋อ
เพราะมันจะได้รู้ไงว่าเขาคาบมาให้สามตัวรูปสองตัวไง
แบบนั้นบ่
อ๋อ
อ่า
เผื่อเขาเผื่อมันออกเบิ้ลฮะ
อ่าเผื่อมัน
เผื่อมันเบิ้ล
คาบ เลขเบิ้ลเลขหยังเลขคู่เลขขี้มาให้
เอาเขียน เออเออ
ไปปุ๊บมันข้ามมาปุ๊บผมก็
โยนไปอีกครั้ง
โยนใหม่โยนไปใหม่คะไป
อ๋อโยนไปใหม่
อืม
ใหม่อีก
ไปใหม่
อ๋อทำอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นก็ง่ายครับแต่
ว่าเขาจะชอบ
อ่า
ว่าสามสิบสามสิบตัวก็คือเลขสามตัวใช่ไหม
อ่า
ตามอืมอืมอืม
อ่าวันนี้จะเราจะมาลองเพราะว่าปกติ
ไหนครบบ่ล่ะ เจ็ดแปดเก้าหายตัวหนึ่ง
คือเจ้านำโชคก็จะให้ฟุตบอลบ่อย
นี่เลย
หายตัวหนึ่งสาม
ตอนนี้เขามารอเขามารอแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มารอรอแล้ว
มารอ
ตัวเอง
อันนี้ลูกหลานเขามารอกินด้วย
เอา
มารอเอาเลข
เนี่ย
หก
ห้า
เนี่ยขาดเก้าขาดเก้า
ชอบกินขนมเรื่อยเลยนะของหวานนี่
อืม
อันนี้ก็อาปาก
เดี๋ยวช่วยพับกัน
ช่วยพับนะ
เดี๋ยว
<laughs> ช่วยพับนะ
เดี๋ยว ขอหน่อยสิอันชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อาจารย์อุกำลังช่วยพับอยู่
อ่า ให้ให้ก่อนให้ให้เป็นรางวัลก่อนก่อนจะทำงาน
ไปก่อนเออ
ให้ก่อนนะครับโอ
อืมกิน
้
นี่ก็อาจารย์อุคนดังครับ
ก็ให้เขาเพราะว่า
อาจารย์อุคนดังครับกำลัง
อุ อุหลัก
ช่วยช่วยพับเลขอยู่
อุอุหลักกิโลครับ
ไม่พับ
ไปไหนแล้ว
อ่า
โอ้ได้หลักกิโลมา เลขยังเดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
โอ้สุดยอดนะ
แป๊บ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 
ลักเดียวเขาสี่งวดมีงวดที่ห้าเออบ่เปิดเบิ่ง
ได้เยอะครับ บ่เออคือดีดีดี
ไปขายทิ้งอีก อืม เอ็งไม่ชอบขนมนะ ไอ้ชอบกินขนมปัง
มันแข็ง
อืม
มันแข็ง
อืม
มันมัน
อ่ะใครจะเป็นคนโปรย
มันชอบกินขนมปัง
ให้เจ้าของคนโปรย
อ๋อ
ให้คุณผู้หญิงโปรยครับ
ให้คุณผู้หญิงโปรยใช่ไหมครับ
ให้ให้นักแสดงใหม่
เออเอาเอา
นักแสดงใหม่
มาใหม่ครับ
อ่ะไปโอ้จะเริ่มแล้วครับอ่ะไป
ไปโปรยทักพุ่น
เจ้าเอาตัวนี้ให้หมาพวกนี้กิน
อันนี้ว่างนี่เนี่ย เออมันเป็นอย่าง
มานำโชคมา
ไปนำโชคไป
มานี่มา
นี่นะครับ
เลยจะตามไปดูครับ
โชค
เดี๋ยวจะดูนะครับว่าเขาจะ
นำโชคไปละ
เฮ้ยหมาพวกนั้นมา
ทำยังไง
อันนี้อันนี้อันนี้
ตามเนี่ย
ไม่
เนี่ยมันมาตามเนี่ยไม่เป็นไร
โอ้ยกับใส่กระบอกไว้อยู่ใส่วะ
ลองโรยเลยไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสงที่เป็นสี
มานำโชคมา
แสงของแสงแสง
มา
เหงื่อนะ
คาบเลขให้แม่หน่อยเร็วเออคาบลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย
หยิบแม่หน่อยลูก
โอ้คาบหน่อยนำโชค
เร็วเร็ว
ลงตามนี้ดีกว่าสะบัดนี้ปุ๊บเลย
มานี่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวดูเขาจะคาบไหม
เดี๋ยวเขาจะข้ามไหมคอยดูกันเออ
กินขนมละบัด
เขากินก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาจะคาบไหมเฮ้ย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 จะ
เขาจะให้ตัวไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
คาบแล้ว
นำโชคครับคาบลอตเตอรี่หน่อยลูก
เจ็ดเจ็ด ข้ามลอตเตอรี่หน่อยลูก
คนเก่ง
คาบ
คนเก่ง
คาบ
คาบมาให้
คาบ
มาให้แม่
ป๊าไปหน่อย
ข้ามมาข้ามมา
คาบไป
เร็ว
เร็วข้ามให้
หน่อยลูก
คาบมานี่มา
แม่เร็ว
คาบลอตเตอรี่มาให้แม่มาคาบมาให้แม่มา เร็ว
ข้ามให้แม่ลูกข้ามให้แม่เร็ว
เร็ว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 
เร็วนำโชคเร็วคาบลูก
นำโชค ตกใจ
มาดูว่าเขาจะคาบไหมเขาเลียเลีย งวดนี้จะให้
มันระแวงสองตัวนะ
ไปนู้นไปนู้นไป
นำโชคนำโชค
ไปข้ามนู้นไปลูกไป
ข้ามข้ามลอตเตอรี่ให้แม่เร็ว
แม่ไม่ให้เขากินดอกแม่ไม่ให้เขากินดอก ไปเร็ว
ข้ามลอตเตอรี่ให้แม่เร็ว
มาเร็ว อ่ะ คาบไอ้ลอตเตอรี่มาให้แม่เร็วเร็ว เร็วเร็วคนเก่ง เร็ว
เอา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 
เร็วเร็ว
ข้ามให้แม่ก่อนลูก
เขาจะคาบแล้ว
เร็วเร็ว นำโชค
ใจเย็นๆนะครับ
นำ นำโชคคนเก่งเร็วมาคาบมาให้แม่หน่อยเร็ว
รอดูนะว่าจะให้หรือไม่ให้
คนเก่ง
กำลังดมครับ กำลังใช้พิจารณญาณ
อ่ะคาบมาให้แม่แล้วคนเก่งแล้ว เร็ว คาบลอตเตอรี่มาให้แม่หน่อยเร็ว เร็วเร็ว
ข้ามแม่นำโชค
นำโชค คาบเลขลอตเตอรี่ให้แม่
โอ้นี่เขาเหยียบ
เหยียบไปแล้ว
หน่อยลูก
ไว้แล้วนี่เขาเหยียบไว้แล้วเนี่ย
เหยียบไปแล้ว
มันเหยียบมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยคาบแต่
ตัวเหยียบนี่แหละ เหยียบอยู่แน่นอนเลย
เหยียบไปเลยหนึ่งใบ
ว่าเหยียบเอา
เหยียบไว้
เหยียบ
ไม่งั้น
เออ
ไปแล้วหนึ่งใบ
ก็เคลียร์
เหยียบไว้ละหนึ่งใบอยู่เออเอ้ย
เอาไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวจับมัน
เดี๋ยวไม่เป็นไรตัวนั้นมันถีบออกแล้ว
มันฉีบบอกแล้วเดี๋ยวเอาขออีกตัวหนึ่ง
อ่ะคาบให้แม่ลอตเตอรี่หน่อยนะลูกขออีกหน่อยสิขอสักตัวลูกขอสักตัวเร็วเดี๋ยวแม่ไปซื้อไก่มาให้
เอามือเอามือไปคีบมัน
ไว้เดี๋ยวให้มันทำธรรมชาติ
นะเร็วแม่ขอเร็ว อ่าแม่ขอเดี๋ยว หนู ขอขอนู่นนู่นนู่นแม่ขอนู่นขอหนู นู่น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 คาบไอ้ลอตเตอรี่ให้แม่หน่อยอยู่ทางนู้นลูก นำโชค ไปเร็ว ขอ
มาดูกันนะเมื่อกี้เจ้านำโชคเหยียบไปหนึ่งใบ แต่ยังไม่ได้ดูว่าเป็นเลขอะไรนะ
ไป คาบให้หน่อยลูก เร็วคนเก่งเร็ว
โชค
อ่ะคุณโชค
ไอ้โชค
อีกตัวแม่ขออีกตัวหนึ่งลูกขอตัวหนึ่ง
ไอ้โชค
ขออีกตัวหนึ่งครับ เร็วๆคนเก่งของแม่แล้วนำโชค
เราจะเหยียบอีกใบไหม
อันนี้เป็นตัวเมีย
ถ้าเหยียบอยู่อยู่แน่นอนนะถ้าเหยียบเนี่ยยุบ
ดูว่าจะเหยียบไหมยังไม่เหยียบยังไม่เหยียบ
ส่วนนี้ไม่ค่อยคาบ
ไม่สนครับยังไม่สนครับ
ยังไม่เหยียบ ยังไม่เหยียบยังไม่มีตัวเหยียบ
นำโชค
ไปขอทางนู้นไว้สักตัวหนึ่งนู่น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 ไปไปคาบให้แม่สักตัวขอตัวหนึ่งเล่นคาบลอตเตอรี่ให้แม่อีกใบหนึ่งเร็วเอาขนมมาให้มัน
ขอเขาอีกตัวหนึ่งลูก
บ่ต้องมันนี่นั่นจับให้มันจับเลยแล้วมัน
นี่ เอ้ยเดี๋ยว
จับวางลงมานี่
อ่าอ่า อ่า ไป ไปคาบทางนู้นเร็ว มันก็จะกินขนมมาสิแม่เอาขนมมาหวานให้มัน
เปิดดูตัวนั้นก่อนเลขอะไรพี่ มาดูก่อนว่าเป็นตัวเลขอะไรนะ
แรงถึงเลขหก
เลขหก
เลขหก
เขาให้หก
อ่าให้หกนู่น
ให้หก
มีคนไปชี้ทะเบียนด้วย
ให้หกให้หก
หก
ให้หก
ฮะ
หกตัวเดียว
หก
ให้หก
โอ้หกอะไรน่ะ
ให้หกก่อนอ่ะเดี๋ยวดูอีกว่าเขาจะให้อีกไหม
โชค อ่ะดูอีกอ่ะ โชคเร็ว
เอาขนมมาหวานให้มันเดี๋ยวมันจะเหยียบเอง
หรือว่าจะเป็นหกหกหรือเปล่า
อย่า ในนี้มันไม่เข้า
อ่ะ
อืม
มันก็กินแต่ขนมเลยเนาะ
อ่า
กินแต่ขนมนะ
เออมันจะกินขนมอ่ะข้าวให้แม่สักตัวหน่อยลูก
อ่ะดูก่อนดูก่อน
อ่ะ ดูก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆ
ใช้เวลานิดนึง
นะคะ
ใจเย็นเย็นก็ให้หกแล้ว
ไม่มีใครแย่งกินหรอกลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้ทางนี้ อ่า
เอาเลขใส่
คาบคาบให้ให้แม่หน่อยอีกสักตัวแม่ขอตัวเดียวก็พอลูก ขอตัวเดียวพอ แต่เรียกคนเก่ง
ขอหน่อยนำโชค
โอ้ยามอารมณ์ดีก็ให้อยู่แล้วยามอารมณ์บ่ดีก็บ่ให้คือว่ามันโชค
คนเก่ง
จังหวะ
เร็วคนเก่งเร็ว แม่ขออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ขอตัวหนึ่งลูก
งับ
ขออีกตัวหนึ่งแม่ไม่ให้แม่บอกให้ตัวเดียวเองจะไปซื้อแบบไหนอะลอตเตอรี่น่ะ
อืม
ฮะ
อืม
นำโชค หืให้แม่ตัวเดียวแล้วแม่จะไปซื้อแบบไหน
ซื้อแบบไหน
ฮะลอตเตอรี่แม่จะไปซื้อแบบไหนนี่นี่ขอแม่ขออีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ค่าให้แม่สักตัวแล้วคนเก่ง
ใช่
เร็ว
เลขแล้วไม่ได้แล้ว
คนเก่งเร็ว
อืม
ขอสักตัวหนึ่งเร็ว มันเป่าออกมาแล้วใบหนึ่ง มันเป่าออกมามันไม่กิน มันไม่คาบ
ใจเย็น
ขอตัวหนึ่งแล้วคนเก่ง
แต่มันสิให้มันบ่ยากแล้วแต่มันให้
ให้แม่ตัวหนึ่งมา นี่ให้แม่ตัวหนึ่งคาบให้แม่ตัวหนึ่งเร็ว อารมณ์บดีเลยบ่ใจบ่คาบแล้วล่ะ
ๆจะคาบไม่คาบ
นะ เร็ว
คาบไม่คาบ
คนเก่ง
ตายเลยต้องโชค
เร็วคนเก่ง นำโชค
เก่งมากเลยเลยมันเคยขาบพอตอนนั้นตอนนั้นผมมามันก็บ่ขาบยังไงเก่ง
ขอคาบให้แม่สักตัวดิ ขอตัวหนึ่งค่ะ คนเก่ง
อย่างไรลมมัน
น่ะกูว่าคาบแล้ว
อืมเอาละไป
อ้าวคาบแล้ว
แน่นอน
แล้วคุณนำโชค
คาบแล้วคาบแล้วคาบแล้ว
ไปแล้วคุณนำโชคให้แล้วนะ
เอาคิดออกเดี๋ยวคิดออกคิดออกเออ
อืม เลขตัวใดเนาะนำโชคนี่
หก
โอ้มาหกอีกแล้ว
หกอีกตัวเดียว
มาหกอีกแล้วโอ้นำโชคนี่จะให้หกหกนะเนี่ย
เอาขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง เออนั่น
สงสัย
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้น
ไอ้ตัวเล็กเลยเอา
เอาตัวเล็ก
อย่าคาบเฮ้ยตัว
ตัวเล็กเอาตัวเล็กเอา
ให้เว้ย
นั้นคาบเฮ้ย
ตัวเล็กคาบ
เอามานี่ลูก
เฮ้ยคาบหนี
หนีเลยวะทีนี้
มานี่
ไปเลยเฮ้ย
คาบหนีแล้วตัวเล็ก
เอาตัวเล็กเอา
เฮ้ย
โอ้ตัวเล็กคาบ
ตัว
ตัวเล็ก
วิ่งเลย
เล็กคาบแทน
ข้ามแล้ว
ตัวเล็กคาบแทนไม่ให้มากหลายเอาตัวเล็กคาบให้เลย
ไอตัวเล็กคาบแทนเลย
ตัวเล็กรำคาญ
หก หก
ศูนย์
หกหก
หก
หก
ศูนย์
หกศูนย์
ศูนย์ครับหกศูนย์ครับ
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
โอ้
ตัวเล็กรำคาญ
อืม
ครบแล้ว
ครับ
ให้เลขศูนย์
หกหกศูนย์ไอตัวน้อยมันหนีเลยจับเลยหนีเลย
หกหกศูนย์
เออ
นั่นไอ้ตัวใหญ่ข้ามไปแล้วนะครับ
อืม เอาอย่าคาบไปอีกแล้วครับ
อันนั้นคาบหกไปแล้ว
ไหน
เลขหกนั่น
อันนั้นคาบหกไป
นั่นนั่นนั่นในปากครับ
คาบเลขหกเหมือน
ใน
นำโชคมาให้แม่
เดิม
ปากอะ
เดี๋ยวปล่อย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 
ดูสิ
ในปากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยคาบไปแล้วครับคาบไปแล้ว
ปล่อยขอ
ดู
นำโชคปล่อยให้แม่ลูก
ดูนำโชคนำโชคไม่ปล่อยเลยครับตอนนี้นำโชคไม่ปล่อยเลยครับ
ไหนขอดูสิ คาบมา อ่าปล่อยสิครับ
ไม่ปล่อยเลย
ปล่อยไหม
นำโชคไม่ปล่อยแล้ว
อ่ะปล่อยลูกปล่อยจะกินไม่ใช่ขนม <laughs> ขาดแท้
นำโชคชอบมากเลขหก
โอ้สงสัยสิอ่ะอ่ะปล่อยอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ย
ครับมาใหม่หนูครับมาใหม่นี่อ่ะนี่
โอ้
โอ้ไปคาดมันไป
ตัวหกเหมือนเดิมบ่
โอ้เหมือนเดิม
ขยี้หกอย่างเดียวเลย
ขยี้หกอย่างเดียวเลยงวดนี้เด่นหก
งวดนี้
เด่นหกครับเด่นหก
ขยี้หกเด่นหก
ขยี้หก
หกอย่างเดียว
หกศูนย์
อืม
หกศูนย์
ตัวน้อยให้ศูนย์
หกหกศูนย์
ตัวน้อยให้ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอีกครับ
จะเอาอีกไหม จะเอาอีกไหมนี่
เดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีกครับ
อ้าว
ค่อยโยนไปมันก็คาบ
ชอบมากเลขหกกินเลย
เอากินไปเลยครับ
หกกับศูนย์
แน่
กิน
กินเลย
นะศูนย์
เลขหกแล้วครับ
เลขศูนย์เลขหกอยู่นี่
นะศูนย์ศูนย์กิน
เออ
เลขหกอยู่นี่
ศูนย์กินลงไปเลย
ฮะ
เลขหกอยู่นี่
เลขหกอยู่นู่น
กินกินศูนย์ลงคอเลย
หนูไม่ได้โยนลง
กินศูนย์อย่างเดียวครับทีนี้
กินศูนย์เลย
ศูนย์มากเลยครับ
กัดจนขาดแล้วเนี่ย
เอาเลยศูนย์กิน <laughs> โอ้เจ้านำโชคนี่ชอบมากเลขเลขโอ้
นี่ ชอบมากเลยนี่
ตัวนั้นเลข
อ่า นี่มันคาบแล้วนี่เดี๋ยวนี่
โอ้เลขศูนย์
เออ นี่อ้าวนี่
นี่
เออเออ
อ้าวถ่ายเลยตรงๆเลย
นี่เจ้านำโชค
นี่
เป๊ะๆ
เจ้านำโชค
กลับหัวก็ได้
เออ
ให้แล้ว
เป็นเก้ากลับหัว
นี่
อืม
ได้
โอ้มือเลขแม่น้ำหนึ่งนะนี่
อ่าหก
หก
หกศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์น่ะกลับหัวได้เลยนะ
หกศูนย์เก้าศูนย์บอกโอ
หรือจะเป็นอย่างนี้
้
ถ่ายกลับหัวก็ได้กลับหัวก็ได้
ก็ได้นะ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ได้ได้หมดอ้าวนั่นแหละ
นี่ นี่
นั่นแหละได้
หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
แม่น้ำเนื้อ
โอ้หรือจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้
โอ้ยเจ้า
หรือจะ
กลับหัวได้
นำโชคคาบ
หรือจะหันมาอย่างนี้ก็ได้
อ่า
คาบเลขให้แล้ว
เดี๋ยวครับ
อย่างนี้ก็ได้
ดูวิทยากรครับ
หกหกศูนย์ หกศูนย์นะครับคุณผู้ชม
เออไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะ
อืม
เอาหกหกศูนย์กับเก้าศูนย์ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนไป
หกอ่ะวิ่งหกเลยวิ่งหก
ไปไป
วิ่งหกวิ่งหกครับ
วิ่งหก
หก
อ่านำโชค
ข้าวศูนย์เหรอมีหกก็ศูนย์เหรอ
เออหกกับศูนย์
น้ำโชคให้ละ หก กับศูนย์
เฮ้ยมันขาดเลยน่าจะให้ต้องมีหกอะงวดเนี้ย
ตัวเดียว
ต้องมีหก
อืม
ต้องมีหก
เขาคาบอยู่สองอันนี่เนาะ
อืม ว่า
อ่าคาบอยู่สองตัวนี้
เออ
อ่า
ว่าเน้นเลย
เน้นเลย
เน้นเลขหก
หกกับศูนย์
กัดสามรอบ
หกกับศูนย์
สามรอบตัวนี้กัดจนขาดแล้วนี่
แล้วก็ไอ้เลขไอ้เลขศูนย์นี่ก็คือตัวน้อย
ตัวน้อยตัวเล็กตัวเล็กเป็นคาบแต่น้ำโชคคาบตัวนี้สองครั้ง
ตัวน้อยมันคาบไป พอ อ่า พอเราเอามาโยนปุ๊บมันก็มาคาบเลขศูนย์ด้วย
ใช่ คาบเลขศูนย์อีก
กินเลยเคี้ยวกินเลย
กินเลย
นะครับก็หกหกขยี้หก
<chuckles> หก
กินศูนย์แล้วกันเนาะ
อ่า
ครับ
อยู่ที่เราไปตีโจทย์กันได้
อ่าไปตีแล้วแต่ไปซื้อลอตเตอรี่เอา
นะครับ แต่ว่าจะซื้อแบบนี้เลยก็ได้หกศูนย์เก้าศูนย์
ใช่ ไปหาซื้อ
ครับ
หกหก
อ่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
จ้ะ
หกศูนย์หกก็ได้
กินนมมาลูกมา
กินนมอ่าอ่าลงดีๆเอาลง
อ่ากินนมแล้วอ่า อ่าอ่านี่มาอ่าอ่าอ่า
อ่า
กินขนมแล้วคนเก่ง
ตัวน้อยคาบดีอันนี้ผมว่าที่แล้วตัวน้อยคาบดีครับ
อ่า
นำโชคกินขนมนำโชค
อ่า ไม่ให้รางวัลแล้วเออ
ให้รางวัลแล้ว
คนเก่ง
อืม
ต้องให้รางวัล
สุดยอดนำโชคสุดยอดให้รางวัลให้ให้รางวัลให้เลขทั้งหกตัวเลย หกหกศูนย์ หกก็อาจจะเป็นเก้าได้นะเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเก้าศูนย์ได้นะ
กลับหัวเป็นเก้าศูนย์ได้หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยสองตัว
ครับ หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเด้อ ให้แม่นมากๆนะเลขตัวนี้ไม่คืออ่าไอ้เจ้านำโชคตัวนี้ไม่เคยให้ใครนะนี่นานๆจะให้ทีหนึ่งเนาะ
นานๆให้ทีหนึ่งค่ะ
ปีละครั้งปีละครั้ง
จ้ะ